แหมมาถึงก็ทักชะเอมก่อนเลยอะ ชะเอมไม่ค่อยทำงานใช่ไหมอ๋อไม่ใช่
เออก็เห็นช่วงหลังฝนไปอยู่บ้านกิ่งบ่อยฮะ
ตรงไหน ตรงไหน ตรงไหนบ้าเรายังรักฟุกเสมอนะ เพราะว่าเนี่ยอยู่เป็นพิธีกรบนเวทีก็ดีอย่างเงี้ยได้แบบว่าแบบอย่างเงี้ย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 นะคะเอาล่ะให้ฟลุกถือว่าเป็นการเปิดงานเลยกว่าว่าเออวันนี้รู้สึกยังไงหรือว่ายังไงกับการฉลองปีใหม่
ครับ ก็ เออ จะบอกว่าไงดี
มาข้างหน้ามาข้างหน้ามาข้างหน้ามา
วันนี้เราก็จัด มีตติ้ง กันเป็นครั้งที่สามแล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับผม ก็ครั้งแรกเราจัดที่ไหนนะตรงสาทร
ใช่ถูกต้อง
ครั้งที่สองจัดในผับ
อ่า
แต่
ถูกต้องบรรยากาศในคนละ feel กันเลยนะแต่ละที่นะคะ
ครับแล้วก็ครั้งนี้นี่ค่อนข้างเป็นทางการมากเลยแล้วก็
ใช่
มีคนมาเยอะขึ้นเยอะมากเลยนะครับ
หนาตาเนาะวันนี้
ครับก็เสียดายพี่โออยู่เมืองนอกนะครับ
พี่โอ
ตลาด
โอเคโอเค
ก็ก็ส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณพี่โอด้วยนะครับที่
ค่ะ
ทำให้เราบ้านเราใหญ่ขึ้นนะฮะ
อ่าใช่แต่วันนี้มีใครแฟนคลับพี่โอบ้างคะ
ครับแล้วก็
นี่เป็นไงล่ะแล้วคุ้มค่าด้วย
เป็นแฟนคลับก้องพี
ก็
เอาแบบกล้องพี
นะครับผมก็ เอ่อยินดีต้อนรับทุกคนละกันนะครับผมแล้วก็หวังว่าคงจะรักกันรักกันนะครับ
นี่
นะฮะ
รักกันรักกันโอเคไหมรักกันรักกัน
โอเค
นะฮะไฟไฟน้อยๆก็ได้ครับ
สี่มันจะได้สว่าง
นะฮะ ช่วงนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยมั่นใจ
มันจะได้สว่าง
อืม <laughs> ก็ <coughs> เออก็ยังยังคงเหมือนทุกครั้งนะครับผมที่ได้มาเจอทุกคนนะครับก็มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ คิดว่าเออ จะพูดว่ายังไงดีอย่างที่พี่ต้านะครับขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ เป็นตังนะครับที่ เหมือนเป็นคนสำคัญอีกคนหนึ่งของพี่เขานะครับแล้วก็พี่เขาก็มาถึงที่นี่เลยนะครับยังไงก็สู้ๆแล้วกันครับเมื่อสักครู่นี้ก็ได้คุยแล้วนะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็ถ้าเป็นอย่างเดียวก็คือร้องเพลงนะครับคงจะต้องร้องเพลง นะครับเพราะว่าพูดก็ไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
ไม่ชัดเลย
ว่าถึงจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าทุกคนก็อยากฟังกูพูดใช่ไหมคะ แหมเห็นไหมพูดไปเถอะไม่รู้เรื่องเขาก็
โอเคโอเค
เอาวันนี้ก็สิ้นปีแล้วด้วยนะครับ ขออวยพรให้
วันนี้วันนี้สามสิบเอ็ดธันวา
สมมุตินะ
สมมติสมมติไงเอ๊ะไฟนี่ยังไงเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดโอเค
ก็
โอ้ยพอปีใหม่
ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขกันมากๆแล้วกันนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคุ้มครองทุกคนนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ คิดถึงกูบ้าง
นี่ บ้าคิดถึงกันทุกวันอยู่แล้ว
ถ้าเกิด แบบว่า ช่วงนี้ผู้อาจจะแบบว่าหายหายไปอะไรอย่างนี้เพราะว่า
อือฮึ
ผลงานก็เพิ่งมีไปอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นช่วงของคนอื่นขึ้นมาอะไรอย่างนี้แล้วก็อาจจะได้เจอกันน้อยลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ จะไปลดความอ้วนด้วย
นี่ได้ข่าวว่าลดแล้วไม่ใช่หรอ
แต่ว่าลดแล้วนะฟุก
<laughs> ขอบคุณนะครับสำหรับเสียงกดดันนะขึ้นมา
เดี๋ยวก่อนได้ข่าวลดแล้วลดไปกี่โลนะ
ลดมาประมาณสองโลครึ่ง
โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นะครับ
เยอะเยอะ
มันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ลดสองโลขึ้นเพิ่มห้าโลไม่ใช่
เดี๋ยวหวังว่ามันมันมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า
อุ๊ย อ่าฮะ
ช่วงนี้ก็เข้าฟิตเนสทุกวันนะครับเอ่
นี โอ้
๊
ย สุดยอดสุดยอด
วัน วันละกี่นาทีฟุก
ประมาณชั่วโมงครึ่งครับ
นี่เห็นไหมชั่วโมงครึ่ง
อ๋อ
ชั่วโมงครึ่งครับแล้วก็ <laughs> กลับบ้าน
กลับบ้าน
กินข้าว
นอน แล้วก็นอน
กินข้าวแล้วก็
แล้วก็นอน
เอ่อจากที่แบบว่าทุกคนให้มาก็จะมีเค้กช็อกโกแลต นะครับมีแบบว่าก่อนตอนส่วนใหญ่ก็คือ จะเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็เอ่อเพื่อนๆมาบ้านก็จะให้ช่วยๆกินเพราะว่า กินเอง <laughs> เดี๋ยวก็จะเป็นแบบเหมือนกล้องตอนร้องไห้อะ
ไม่กล้องคนร้องไห้ออกจะน่ารักอ่ะ
<laughs> เห็นอยู่อย่ามาโกหก
ว่าเราพูดความจริงโถ
ครับ แล้วก็ก็มีคนปลอบใจเหมือนกันว่าเออ
มีคนปลอบใจ
ใช่ปลอบใจว่าก็ก็ หน้าเรามันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> คนเขาชอบเราที่ตรงนี้นะ แม่
มิสนะ
ก็ขอบคุณมากๆนะครับ
จริง จริงโทษโทษโทษกล้องโทษโทษอะไรนะแบบละครอย่างเงี้ย
เนาะ
โทษตัวกูเองนั่นแหละ
สารจะแก้ตัวให้หน่อย
เอา ก็ตอนตอนแข่งจบใหม่ๆผมกลับไปดูรูปแบบเฮ้ยมันใช่เราเหรอเนี่ย มาดูกับเปรียบเทียบกับรูปรูปใหม่ๆนะครับ
หล่อขึ้น
ที่สุดอะ
ไม่มีนิดด้วยนะไม่มีนิดที่สุดค่ะที่สุด
คือแบบเราคิดว่าแบบเอ้ยไม่ที่สุดอะโอ้โห
ไม่นิดอะ นิดนึงนิดนึงที่สุด
คนเราคือเขาต้องมองข้ามแบบรูปลักษณ์ภายนอกอะไรอย่าง
อ๋อ
อ๋อ
นี้
ต้องมองที่อะไรจิตใจ
เขาเป็นคนมีคุณภาพอย่างนี้
แหม
ที่สุดค่ะ
แม่ยิงไปทีเดียวนี่แบบได้เลยนะ ได้เลยนะเยอะแยะ
ไม่ที่ที่พูดมากนี่คือแบบว่าขอบ คือเสียงมันแหบ นะครับคือช่วงหลังๆมานี่ก็แบบว่า สุขภาพเสียงแย่มากครับ เพราะว่าตั้งแต่ ได้แบบว่า อะไรบางคนก็เรียกเซเลบอะไรเงี้ย <laughs> ล้อเล่น <laughs> หัวเราะดัง ก็มีงานเยอะครับมีงานร้องเพลงเยอะนี่ ซิงเกิลใหม่ก็คือตอนแรกอ่ะเขาก็จะมีแอบแกน
ยาวแล้วเริ่มยาวแล้วเริ่มยาว
ยาวยาว ไปครับไปครับ
ขอเล่าก่อน
อ่าโอเคโอเคโอเคทุกคนทุกคนให้
นานๆได้เจอกันที
แน่อ่ะ
นี่แกนก็จะมีตอนแรกก็มีแกนมีซิงเกิลหนึ่งสองดิวก็มีซิงเกิลเป็นซิงเกิลของดิวเองหนึ่งสองสามสี่มาฟุกก็ ตอนเพลงแรกก็เฮ้ย ดีใจเป็นซิงเกิลแรกของเรา นะครับพอมีซิงเกิลที่สองเฮ้ยเพราะมากเลยอ่ะ แล้ว
ระหว่างซิงเกิลแรกกับซิงเกิลที่สองนี่รอนานนะ
แล้ว แล้ว มันมีมีมีคือว่าเฮ้ยซิงเกิลที่สองเพราะมากเลยอ่ะแล้วเดี๋ยวเนี่ย คุณบอยบอกว่าเดี๋ยวพอฉากฟุกกับพี่โออ่ะจะเอาไปเปิด ฟุกบอกเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องดังแน่เลยอ่ะ ว่า ซิงเกิลของฟุกเองเพลงนี้เป็นเพลงของฟุกใช่ไหม ดังแน่ปรากฏพอออกไปปุ๊บ feedback ดีไงพี่โอเอาไปร้องอ่ะ ก็สรุปว่าทุกวันนี้ฟุกมีซิงเกิลหนึ่งคนไม่เคยถูกรักแล้วก็ซิงเกิลรวม ที่สอง ขอบคุณมากครับ